สองตัวบน เลขชุดเดียว หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเลย สวัสดีครับ หวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆครับ วันนี้มาดูสูตรบนชุดเดียว อันดับแรกมาดูสูตรคำนวณก่อนครับ สูตรที่คำนวณครับมี สองสูตร ดังนี้ครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักหมื่น บวกหลักพัน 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 บวกหน่วยบนและบวกสองคงที่ครับ สูตรที่สองหลักหมื่น บวกหลักร้อย บวกสิบบน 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 และบวกสองคงที่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณและทดสอบ พร้อมกันเลยครับ จากสูตรบนทั้งสองสูตรนะครับนำมาคำนวณกับรางวัลที่หนึ่ง ในงวดที่ผ่านมาครับ เพื่อตรวจสอบทั้งหมดสามงวด เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง จากงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ในสูตรที่หนึ่ง หลักหมื่นเลขสองครับ บวกหลักพันสี่ครั้งเลขเจ็ด บวกหน่วยบนเลขสอง และบวกสองคงที่ ผลรวมที่ได้ครับ สองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกสองบวกสองเท่ากับ สามสิบสี่ ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขสี่ สูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่สองหลักหมื่นเลขสอง บวกหลักร้อยเลขสอง สิบบน สามครั้งนะครับศูนย์ จากนั้นบวกสองคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับสองบวกสองบวกสองเท่ากับหก นำเลขได้มา เรียงครับ สี่หก บนเลขที่ออก สี่สี่หก ครับ ตรงในงวดที่หนึ่ง ต่อมาครับนำสูตรเดิมมาคำนวณต่องวดที่สอง เก้าสามหนึ่งสี่สี่หกล่างสี่สี่ จากสูตรที่หนึ่ง หลักหมื่นเลขสามครับ หลักพันสี่ครั้งเลขหนึ่ง ในบนเลขหกครับ และบวกสองคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหกบวกสองเท่ากับ สิบห้า ตัวท้ายหลักหน่วยได้ห้าครับ ต่อมาสูตรที่สอง หลักหมื่นเลขสาม บวกหลักร้อยเลขสี่ สิบบนครับเลขสี่สามครั้ง และสองคงที่ ผลรวมตัวเลขที่ได้ครับ สามบวกสี่บวกสี่ บวกสี่บวกสี่บวกสองเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ได้เลขตัวท้ายหลักหน่วยหนึ่ง เป็นห้าหนึ่งครับ เลขที่ออก งวดต่อมา เก้าห้าหนึ่ง ครับ งวดที่สอง ต่อมาครับนำสูตรนี้มาคำนวณเป็นงวดที่สาม เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง สูตรที่หนึ่งครับหลักหมื่นเลขสี่ บวกละพันสี่ครั้งเลขสาม บวกหน่วยบนครับเลขหนึ่ง และบวกสองคงที่ ผลรวมที่ได้ สี่บวกสามบวกสามบวกสาม บวกสามบวกหนึ่งบวกสองเท่ากับ สิบเก้าครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขเก้า สูตรที่สองครับหลักหมื่นเลขสี่ บวกหลักร้อยเลขเก้า สิบบนสามครั้งเลขห้า จากนั้นบวกสองคงที่ ผลรวมที่ได้ สี่บวกเก้าบวกห้าบวกห้า บวกห้าบวกสองเท่ากับ ยี่สิบ ตัวท้ายหลักหน่วยเลขศูนย์ครับ ได้เก้าศูนย์ ตรวจสอบเลขที่ออก งวดต่อมาเก้าเก้าศูนย์นะครับ เข้างวดที่สาม สองตัวบนครับ จากนั้นเราใช้สูตรนี้นะครับไปคำนวณต่อ เพื่อหางวดต่อไป วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับ นำรางวัลที่หนึ่งครับห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์นะครับจากงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน มาคำนวณทั้งสองสูตร สูตรที่หนึ่งครับหลักหมื่นเลขห้า บวกละพันสี่ครั้งเลขเจ็ด หน่วยบนครับเลขศูนย์ และบวกสองคงที่ ผลรวมที่ได้ ห้าบวกเจ็ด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 บวกสองเท่ากับ สามสิบห้าครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้ห้า ส่วนที่สองหลักหมื่นเลขห้า บวกหลักร้อยเลขเก้าครับ สิบบน สามครั้งเลขเก้า และบวกสองคงที่ ผลรวมที่ได้ครับ ห้าบวกเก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 ้าบวกสองเท่ากับ สี่สิบสาม ตัวท้ายหลักหน่วยได้เลขสาม เป็นห้า สาม ประจำงวดวันที่ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มาสรุป เลขที่ได้อีกครั้งครับ บนชุดเดียวคำนวณได้ ห้า สาม หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ